สวัสดีจ้า สบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นำพรก็ยินดีต้อนรับ FC ที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่ช่องของนำพร ภัทราคือเก่าคือเดิมค่ะ FC จ๋า ท่ามกลางบรรยากาศที่ขมุกขมัวค่ะ FC จ๋า เพราะว่าตอนค่อนสิแจ้งมื้อเช้านี้บ้านนำพรมีพายุฝนลมแรงค่ะ FC ลมแรงแต่ฝนตกน้อยค่ะ FC จ๋า ก็เลยทำให้อุณหภูมิเย็นลงกว่าเมื่อวานนี้บ้างเล็กน้อยค่ะ FC จ๋า มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมค่ะ FC จ๋า นำพรก็ได้นำสาระน่ารู้นะคะ ประเด็นข้อกฎหมายที่อัปเดตล่าสุดใหม่ๆ มาฝากมาต้อนกับ FC ที่เคารพรักทุกคนนะคะ ก่อนที่นำพรจะได้นำ FC เข้าไปรับชมรับฟังสาระน่ารู้มื้อนี้นะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆ ยังบ่ทันกดติดตาม บ่ทันกด Subscribe หรือว่าบ่ทันกดกระดิ่งนะคะ ก็อยากขอความกรุณา FC ที่เคารพรัก ก็ซอยกันกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ไว้นะคะ ท่านจะบ่ได้พลาดโอกาสในการรับชมสาระน่ารู้ที่นำพรเอามาฝากมาต้อนให้กับ FC เพื่อว่าเป็นการประดับความรู้ไว้ โอกาสที่เราจะได้ตกเป็นเหยื่อของคนที่มักชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะคะก็มีน้อยเด้อค่ะ FC ในเมื่อเฮารู้กฎหมาย รู้สิทธิของตัวเอง รู้สิทธิหน้าที่ และผลประโยชน์ที่ตัวเองเพิ่งจะได้รับจากสวัสดิการแห่งรัฐเนาะค่ะเนาะ FC เนาะ มาที่นี่ค่ะว่าสู่สาระน่ารู้มื้อนี้นะคะ นำพรได้นำ พรก. ฉบับใหม่ พรก. ฉบับนี้เกี่ยวแก่กับอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีโดยตรงค่ะ FC จ๋า เพราะว่า พรก. ฉบับนี้นะคะ ออกมาเพื่อว่าใช้ในการคุ้มครองดูแลพี่น้องประชาชนบ่ให้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางไซเบอร์เนาะค่ะเนาะ ทางโลกออนไลน์นะคะ ที่นี่เดิมที่ พรก. ฉบับเดิมนะคะ ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนเฮาถูกโจรกรรมเงินในบัญชีธนาคารแห่งหนึ่งแห่งใดนะคะ FC นี่นำพรขอเกริ่น พรก. ฉบับเดิมนะคะ บทบาทอำนาจหน้าที่ของทางธนาคารนะคะ FC ฉบับเดิม ถ้ามีการโจรกรรมด้านการเงินทางด้านเทคโนโลยี ดูดเอาเงินในสมุดบัญชีไปนะคะ FC ผู้เสียหายนะคะ พี่น้องประชาชน จะต้องไปแจ้งความกับสถานีตำรวจไว้ก่อน ไปแจ้งความ ที่นี่จังได้นำเอาใบแจ้งความนั้นไปติดต่อให้ทางธนาคาร เพื่อว่าให้เกิดการอายัดสมุดบัญชีธนาคารขึ้น นี่ก็คือพรกฉบับเดิมเฮ็ดให้เกิดความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนได้วงกว้าง เพราะว่ามันไม่ทันเหตุการณ์แม่นบ่ค่ะ FC การโจรกรรมด้านการเงินดูดเอาเงินในสมุดบัญชี เขาใช้ระยะเวลาบ่พอ3นาทีได้ค่ะ FC แม่นบ่ค่ะเอาช้าสุดไม่ถึง 5 นาทีก็แล้วกันเท่าๆที่เราดูตามหน้าข่าวนะคะ FC เนาะดังนั้นนะคะ ทางกระทรวงเทคโนโลยี เพิ่นก็จังมีการประชุมหารือกันกับธนาคารแห่งประเทศไทยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายๆฝ่าย เสนอพรกนะคะ เพื่อให้ออกพระราชกำหนด ตัวนี้เป็นกรณีพิเศษนะคะ มีผลบังคับใช้เมื่อเร็วๆนี้เลยค่ะ FC จ๋ามีผลบังคับใช้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 เมื่อเดือนมีนาที่แล้วเลยค่ะ FC ที่นี่นะคะทันทีที่ประกาศลงราชกิจจานุเบกษาพรกฉบับนี้ก็สามารถมีผลบังคับใช้ได้เลยค่ะ FC จ๋าที่นี่นะคะอำนาจหน้าที่ของธนาคารมีมากขึ้น ความเสียหายที่เกิดแก่กับพี่น้องประชาชนก็จะเกิดความเสียหายได้น้อยลงค่ะ FC คือทันทีที่เจ้าตัวนะคะ สมมุติว่านั่นก็รู้ว่าเงินในธนาคารของท่านถูกดูดออกไปแม่นบ่ค่ะ ของพวกอาชญากรรมไซเบอร์ ของพวกสแกมเมอร์ พวกอะไรทำไมที่เป็นอาชญากรรมทางโลกออนไลน์ รู้ตัวก็สามารถโทรยิ่งตรงไปที่ธนาคารสาขานั้น เพื่อแจ้งให้กับธนาคารให้อายัดสมุดบัญชีเลขที่บัญชีปลายทางที่มีการดูดเงินไปนั่น ในเมื่อมีพรกฉบับนี้ออกมาธนาคารก็จะมีอำนาจในการอายัดสมุดบัญชีปลายทางได้ทันที ได้ระยะเวลายาวนานถึง 72 ชั่วโมงคุณได้ค่ะ FC นะคะ ข้อ 2 อำนาจหน้าที่ของธนาคารนะคะ FC ยังสามารถอายัดบัญชีได้เป็นทอดๆนะคะ ตัวนี้ข้อนี้ FC ของนภรอาจจะบ่เข้าใจคือกรณีที่ว่าสมุดบัญชีของนางกออยู่สาขาธนาคารนี้ถูกนายงอดูดเอาเงินไปเข้าบัญชีนายงอและนายงอก็โอนถ่ายเข้าไปที่บัญชีนายจ่อนายงอนางฮ้อนกฮูกนางข้อควายเป็นทอดๆนำอำนาจหน้าที่ของธนาคารก็จะสามารถระงับบัญชีของนายคนแรกเนี่ยนะคะนายงอเนี่ยนายงอนายคอนายขอนี่ระงับอายัดบัญชีไว้เป็นทอดๆบ่ว่าคุณจะถ่ายทอดโอนเงินไปหาบุคคลที่ 3ที่ 4ที่ 5ที่ 6อำนาจหน้าที่ของธนาคารอายัดไว้หมดทั้งหมดหาลำดับชั้นนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเงินก่อนที่นางกอที่หลุดไปจากนายขอดูดออกไปบ่ว่านายขอจะโอนถ่ายเข้าบัญชีใดอำนาจหน้าที่ของธนาคารอายัดได้หมดทุกบัญชีค่ะ FC จ๋า จากนั้นนะคะข้อต่อมานะคะอำนาจหน้าที่ของธนาคาร เกี่ยวแก่กับพรก.ฉบับใหม่ที่เพิ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ 17 มีนาคมนี้นะคะ ยังมีอำนาจแชร์ข้อมูลส่งต่อๆไปให้กับสถาบันการเงินอื่นๆ ได้รับรู้ว่าเกิดกรณีอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านการเงินแบบนี้แบบนี้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นณสาขาแห่งนี้แบบนี้แบบนี้ได้ ทันทีเลยค่ะ FC จ๋านี่ค่ะนี่คือเพิ่มอำนาจและก็ การแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน จะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและก็ทันท่วงทีก่อนที่จะมีการเสียหายในวงกว้างนะคะ FC จ๋าหลังจากพี่น้องประชาชนได้โทรไปแจ้งกับทางสาขาบัญชีธนาคารไว้เรียบร้อยมีการอายัดบัญชีทรัพย์สิน ปลายทางตรงที่เขาดูดเอาเงินของท่านไป หลังจากท่าน ประสานงานติดต่อกับทางธนาคารเรียบร้อย ท่านก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ในทุกท้องที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนี่ก็คือข้อดีของพรก.ฉบับใหม่ที่ออกมาเพื่อใช้ในการคุ้มครอง ดูแล พี่น้องประชาชนนะคะ เพื่อว่า บ่ให้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยี หรือตกเป็นเหยื่อแล้ว การแก้ไขปัญหาจะได้ทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดความเสียหายในวงกว้างออกไปตามที่น้ำพรได้กล่าวให้ฟังเบื้องต้นแล้วนะคะ FC จ๋านี่ก็คือ สาระน่ารู้พรก.อาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีที่น้ำพรได้นำมาฝากมาตอนให้กับ FC นะคะเพิ่งมีผลบังคับใช้ไป เมื่อเดือนเศษๆนี้เองนะคะ FC ซึ่งน้ำพรคิดว่านะคะน่าจะเกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งบางท่านอาจจะเข้าใจว่าทันทีที่รู้ตัวว่าเงินในบัญชีเฮาถูกพวกอาชญากรรมดูดเงินออกไปจากบัญชี จะต้องไปแจ้งความกับสถานีตำรวจก่อน แต่ตอนนี้บ่ใช่แล้วนะคะ FC ท่านประสานงานไปที่ธนาคารที่ท่านเปิดบัญชีอยู่เพื่อแจ้งให้เขาอายัดบัญชีปลายทางไว้นะคะ FC นี่ก็คือข้อดีนะคะ FC ตามรายละเอียดที่น้ำพรได้บอกกล่าวมาแล้ว ถ้าหาก FC คิดว่า EP นี้เกิดประโยชน์ให้กับ FC หรือคนที่ท่านรักก็กรุณาซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ไว้เป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ให้กับน้ำพรนะคะ ฝากด้วยเด้อจ้า FC ค่ะ ฝากท่านกดกระดิ่งเพื่อว่าท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่นะคะ FC ค่ะสำหรับ EP นี้น้ำพรขออำลา FC ไปเพียงแค่นี้ก่อนไว้ EP หน้าจะมาพบพ้อกันนะคะ FC เนาะสวัสดีจ้าสบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ยินดีมีแห่งกันซื้อคือซื้อคนกันเด้อจ้า